สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับปาดครับ FC พลังบวกครับพี่น้องนะครับ FC อีกฝั่งหนึ่งอีกแล้วครับพี่น้องนะครับอ่าล่าสุดนะครับ บอกให้บอสบิ๊กหรือว่า FC ของฝั่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเบิงวงแพรวพราวเนี่ยเป็นตัวอย่างสันพี่น้องนะครับ เพิ่นก็คอมเมนต์แบบซี่นะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังก่อนเด้อนะครับอ่า FC ท่านนี้ก็บอกว่าดูวงแพรวพราวเป็นตัวอย่างถึงจะไม่ได้โด่งดังคับฟ้าตามกระแส ถึงจะดราม่าแค่ไหน แต่ลูกน้องก็ไม่เคยทอดทิ้งนาง สุภาษิตว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากสันพี่น้องนะครับ หลังจากมีคอมเมนต์นี่มานะครับก็มี FC นะครับเข้าไปคอมเมนต์อีกครับแบบซี่นะครับบอกว่าจริงที่สุดดูการกระทำไม่ได้น่าเคารพตรงไหนเลยนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าว้ายแรงมากนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าโมโหเพราะมันเป็นเรื่องจริงสันพี่น้องนะครับ ก็คือว่า FC ทางฝั่งนั้นนะครับก็สนทนากัน ในเชิงบอกว่าให้เบิ่งตัวอย่างอ่าวงหมอลำแพรวพราวเป็นตัวอย่างเด้อนะครับอ่าสิดราม่าหลายปานใดลูกน้องก็บ่เคยทอดทิ้งบ่เคยถิ่มนางประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับหลังจากที่คอมเมนต์ไปแบบซี่นะครับ เพจบักเปียกนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับก็ฟาดกลับแบบซี่นะครับ อีหลีติ รอเบิ่งตอนต่อสัญญาจ้า สัญญาหนึ่งปีต่อคนเด้สำหรับพี่น้องนะครับ หลังจากโพสต์ไปนะครับก็มี FC นะครับทั้งฝั่งของบอสบิ๊กเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าตลกมากนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่ามโนนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าแสดงว่าคนที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว แม่คนพวกปัญญาอ่อนจินยาส่วนพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเอ่อไปไสบ่ได้ดอก เบิกเงินล่วงหน้าแล้วนะครับ แล้วก็หัวเราะนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าสมองไหลนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับก็บอกว่าจะทิ้งได้ไงหนี้จมตูดไปไหนได้ล่ะนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับก็บอกว่าแม่นอยู่ติแม่นอยากหนีเพราะตาย แต่ติดหนี้เจ้านายเลยไปบ่ได้นะครับพี่น้องนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับก็บอกแบบซี่นะครับ บอกว่าต้องย้ำกี่ครั้งพวกติ่งจุดจุดจุดกินหญ้าแทนอาหารนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าคิวงานโตเกียวมิวสิกก็เยอะกว่า คิวงานฝั่งนั้นล่ะมีหรือยังสันพี่น้องนะครับปาดพี่น้องเจ็บจี๊ดเลยครับ นั่นแหละครับหนุ่มอ๋องเรียกข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ